จะมีอะไรมาบอกไหมคะ
ลูกถึงลูกสาวคนหนึ่งของคุณค่ะ
คนนี้ค่ะ แล้วก็อีก
คุณมีลูกกี่คนคะคุณประภัย
ต่ออ่ะคนมีลูกกี่คนคะ
คนเดียว
คนมี ค่ะคนใครคะ
คนเดียวค่ะ
ใครใครคะ
ณัฐรา
แล้ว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 คนนี้อะคะ
คนนี้หลานค่ะ
คนนี้ล่ะ
คนนี้ณัฐราเทียนแสนลูกค่ะ
แล้วแล้วมามีอะ
หมามี เป็นน้องค่ะ
น้องค่ะ
น้องประภัย
เออ ไม่
หวยหวยหวยงวดนี้ออกอะไรคะ
ไม่ออกเลย
วันนี้
อ่ะ
ก็ หนึ่งห้า
ฮะ
หนึ่งห้า
เออตบมือหน่อย
ตามกันนะคะ
อ่ะ
แม่น้ำไผ่ไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งนะ
นะ นะ
แม่น้ำไผ่
นะเดี๋ยวก็ไม่ไม่เออคนทำเอง
แม่น้ำไผ่บอกไม่เชื่ออะไม่เชื่อแต่เก้าบอกเก้าห้าแดงไป
อ่ะไม่
นอนนอนนอน
ไม่เชื่อ
แล้วของขวัญล่ะคะหวยออกอะไร แม่ของขวัญ
แม่รัศมี
พระลักษมีออกตอนเวลาเก้าโมงสิบนาที นะ
หวยออกอะไร
โอ้ยออกอะไร
หวยออกเก้าเก้าสี่ทับหนึ่ง
<laughs>
บ้านเลขที่
อ่านไม่ออกวันเกิดหนูเหรอ
อย่าออก
ไม่ออกไม่ออกวันพระลักษมีเกิดอ่ะมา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกเก้าเก้าสี่นะ
หลานหลานนะหลานหลาน
อืม
ไปกันทีรำคาญนี่
อ๋อ
มาดูหนัง
เฮ้ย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  ฝากจะมีอะไรฝากบอก
ไม่ฝากไม่บอกหรอกไม่ใคร
เอาบอกคุณคุณ
อืม
เด็กคนนู้น
เด็กคนเด็กคนนี้หน่อย
อืมพูดจะฝากอะไรถึงของขวัญบ้างคะ
เออ พระลักษมีอ่ะ จะฝากอะไรบอกบอกพระลักษมีบอก
เอาจะบอกรักคุณน้องของขวัญว่ายังไงบ้างคะ
ลักษมี
อ่ะแล้วบอกรักเด็กหญิงแอมมิโกะยังไงบ้างคะ ไหนลูกแอมเป็นลูกประเสริฐศรีมาดีเด้งไหนบอกสิคะ บอกสิคะ
บอกสิคะบอกสิคะ
บอกสิคะ
บอกสิคะ
ไหน บอกสิคะ
อีนี่มันหยิกโก้ย
เออโอเคนั้นบ๊ายบายเลย
ต้องบอกก่อนสิคะว่า ลูกลูกคนลูกคนไหนเลี้ยงดู
ตังก็ไปหมดอะไรก็ไปหมด
อ่ะ
ไอ้บอกสิคะแหมมันเกิดแล้วค่ะ
มีลูกสี่คน
นะลูกอ่ะ
มีลูกสี่คนแล้วป้าพลอยจะบอกบอกว่าอะไร
ไม่ลูกคนเดียว
อ่า
ใครคะลูกคนเดียว
แบบนัทธาเทียนเสน
แล้วแม่แอมอ่ะเอาแอมแม่แอมกับแม่แอ
หลานค่ะ
อ่ะแล้วรักหลานคนไหนที่สุดคะ
นะ
รักหลานคนไหนที่สุด
รักรักรักนัทธาเทียนเสนหยิกหยิกแม่
รักหลาน
มันหยิกกูอีกแล้ว
รักหลานคนไหนที่สุดคะ
อันนี้มันเป็นช่วงที่คักเลย
รักหลานคนไหนที่สุดคะ
ไม่ว่าครับหยิก
รักหลานพูดสิคะรักหลานคนไหนที่สุด
อ้าย
รักหลานคนไหนที่สุดคะ
อีนี่เนี่ย
รักหลานคนไหนหลานคนนี้คนนี้
แอมแอมแอมจังกับนัทลาแล้วก็ของขวัญไอ้อ้อแอคนไหนที่สุดคะ
รักนัทรา
อ่าแล้วแอมมีแอมกับอ้อแอคะรักคนไหนคะ
แอมแอม ก็รักรักไม่มากหรอก
รักใครนะอะไรนะคะ
รักนัทรามากหยิก อีนี่หยิก
อันนี้ อันนี้เข้าสู่ช่วงคิกคัก
รักใครคะอ้อแอกับแอมแอมมิโกะรักใครคะ
บังคับ รักเท่ากัน
ไม่ จะรักเท่ากันได้ยังไงล่ะคะ
รักนัทรามากที่สุดเลย
อะไรนะอะไรนะ
รักนัทรามากที่สุด
อ่ะเอาไปเอาไปมา
รักใครมากที่สุดคะแอมแอมกับอ้อแอ
ให้ ถูกรางวัลที่หนึ่งให้คนละล้านละล้าน
ไม่ค่ะ
เออ
หนึ่งต่อหนึ่งเท่านั้นค่ะนี่คืออาจหลักฐานด้วยแล้วนะคะ
อืม
ไม่มีญาติที่ไหนนะคะ
อันนี้เข้าสู่เครื่องคิดคัก
ให้ ให้ คนละล้านละล้านละล้าน
ไม่ให้ค่ะไม่ให้ค่ะ
หนึ่ง ต่อ
ให้คนละล้านละล้านละล้าน
หนึ่ง ไม่ได้มันแบบบอกว่าหนึ่งหนึ่งไม่
ให้ให้ยายเพนแสนหนึ่ง
ไม่หนึ่งต่อหนึ่ง
ไม่ได้ค่ะให้ให้ใครทั้งนั้นค่ะ
ให้ยศแสนหนึ่ง
แอมิโกะจะหายไปตัวไปค่ะถ้า
ให้ยศแสนหนึ่ง
มามามาปะไปวันเกิดปะไป
เอาหนูไว้พรก่อน
ขอให้ปะไปสุขภาพแข็งแรง แล้วก็
ทีนี่คึกน่าดูเลยนะมันเกิดใครวะคึกน่าดู
อันอ่ะอ่ะแม่แอมบอกฝากฝากบอกปะไปหน่อย
รักนะคะจุบุจุบุจุบุ
มึงทานไปใช่ไหม
รักต้อง รักต้องรัก รักแอมิโกะด้วยนะคะ
อ่ะฝากอ่ะปะไปฝาก
แอมิโกะดูเลยนะคะแอมิโกะดูแล
ไม่ไม่ไม่ปะไพปะไพฝากบอกแม่แอมหน่อยว่า
ดูแลเงินกูนะดูแล
ต้องรักแอมแอมิโกะนะคะอ้อแอไม่ต้องไปรักนะ
เงินกูทั้งนั้นแหละ
ไม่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 มามามาเดี๋ยวขวัญเดี๋ยวขวัญไอ้นี่เดี๋ยวขวัญ แล้วแล้วอ้อแออะ
พี่เขาก็อยู่บ้านแล้วสิคะ
ถ้าปะไพนี่มันจะบีบ
หนูดึงจมูกมากเปล่าเดี๋ยวเช้านะ
บินจะพูดอย่างนี้
นี่มันลูกไข่วะ
อ่ะฝากบอกอ้อแอหน่อย
ฝากบอกอ้อแอหน่อยอ่ะ
ยึกยึกยึก
เออเออ
อ่ะอ่ะฝากบอกอ้อแอหน่อย
ไป
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่บอก
ฝาก
เออบอกไปเลยว่าไม่รักบอกไปเลย
บอกให้ซื้อทีวีให้เครื่อง
โอ้ซื้อทำไม
โอ้
กูเจ็บ
โอเค
ไปที่ลำคาญ
บ๊ายบาย
เข้าเข้าสู่ช่วงคิดค้างอีกครั้งอ่ะฝากบอกว่าแอ
จะตายหรือไงเนี่ย
อยากบอก ฝากบอกอ้อแอหน่อยค่ะ
เออ
แล้วไม่บอกมาโมมันมันไม่
ออกเลยค่ะ ว่ารักแม่แอมมากที่สุดค่ะรักแม่แอมพูดสิคะรักแม่แอม
พูดสิคะพูดสิคะ
พูดสิคะ
รักขวัญมากที่สุด
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
เจ็บก็เจ็บก็ได้ เดี๋ยวดุช้ำหมด
เข้าสู่เข้าสู่ช่วงคิกคลัก
บีบช้ำหมด
เปิดพุงทำไมเปิดพุง <laughs> บูบูอ่ะบายบาย
นี่แอมไปไป
บายบาย
แทน
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเสียงก่อนเดี๋ยวฟัง
อ่ะบาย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 
โอ้ยโอ้ยขึ้นไส้